สวัสดีจ้าพบกันอีกเช่นเดิมนะคะ กับช่องของเราเต้ย ไตรญาเปิดดวงนะคะอ่ะใครอยากจะดูดวงส่วนตัวจะเช็คดวงส่วนตัวนะ add ไลน์ ID ตรงนี้มานะ TRAIYA 369ในการตรวจเช็คดูดวงส่วนตัวนะ add ไลน์มาเพื่อจองคิวเอาไว้ก่อนนะคะ มาดูกันซิว่าพรวิเศษที่คุณกำลังจะได้รับในเร็วๆนี้คือพรวิเศษเรื่องใดเนาะพรวิเศษที่คุณกำลังจะได้รับในเร็วๆนี้คือพรวิเศษเรื่องใดนะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะเป็น Random นะจ๊ะอาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะ ดูเพื่อความบันเทิงนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะจ๊ะใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะ ถ้าคุณเชื่อตั้งใจรับชมรับฟังคลิปนี้ให้จบ ถ้าคุณไม่เชื่อ ปิดคลิปหรือเลื่อนผ่านคลิปนี้ได้เลยในทันทีนะคะ ใครถูกใจสามารถกดปุ่ม Super Thanks เป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้เนาะจะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังคลิปพลังงานบวก พลังงานแห่งคลื่นแห่งความโชคดีของช่องเรานะจ๊ะ อ่ะขออนุญาตเทวดาครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของทุกคนด้วยนะคะ ขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาประจำตัวของทุกคนด้วย ขอแรงครูบารมีครูและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่แห่งนี้ แผ่แรงครูบารมีครูมาถึงสัญชาตญาณ sense สัมผัสความรู้สึกของผู้อ่านไพ่แล้วก็มาถึงพลังงานของพี่ไพ่ทั้ง 78 ใบนะ พลังงานใบแรกเนี่ยเป็นตัวของคุณเป็นพลังงานของคุณนะจ๊ะ10 ใบแรกก่อนนะ มาดูกันซิว่าพรวิเศษที่คุณกำลังจะได้รับในเร็วๆนี้เนี่ยคือเรื่องอะไรเนาะมีความแตกต่างกันไปนะ ตามบุญตามกรรมตามวาสนาของแต่ละคนนะ ขอไม่เท่ากันขอไม่เหมือนกัน บุญธรรมกรรมแต่งวาสนาแต่ละคนไม่เท่ากันนะจ๊ะ พลังงานใบแรกเป็นพลังงานของคุณนะ energy ของคุณ โอ้10ถ้วย พลังงานช่วงนี้คุณรู้สึกได้เลยว่าคุณมีความสุข แล้วพลังงาน10ถ้วยเนี่ยเป็นพลังงานของคนที่รักครอบครัว คนที่ทำเพื่อครอบครัวทำเพื่อคนในครอบครัว เป็นคนที่ดูแลครอบครัว ดูแลคนในครอบครัว เห็นไหม10ถ้วย เป็นพลังงานของคนที่มีความอบอุ่น มีความรักให้กับคนในครอบครัวและคนรอบตัวของคุณนะ แล้วคุณก็ได้รับการ support การดูแลการช่วยเหลือจากคนในครอบครัว หรือได้รับความรักจากคนในครอบครัวคุณ เช่นเดียวกันนะ พลังงาน10ถ้วยเป็นพลังงานของความสุข นะความสุขในครอบครัว บ้านสิ่งที่ดีนะ ความสุขนะ บ้านคือ safe zone แห่งความสุขนั่นไงนะ พลังงานแห่งความสุขความอุดมสมบูรณ์ในครอบครัวที่ คุณมีอยู่ณตอนนี้อ่ะมาดูกันเลยนะ มาดูกันเลยว่า ว่า พรวิเศษที่คุณกำลังจะได้รับโอ้โห7เหรียญ มันคือสิ่งที่คุณปรารถนามันคือสิ่งที่คุณรอคอยมันคือสิ่งที่คุณเฝ้าคิดเฝ้าฝันพิจารณา นะเฝ้ารอคอยมานานแสนนานหรืออาจจะไม่นานหรอกอาจจะแบบเป็นสิ่งที่คุณโฟกัสรอคอยปรารถนาอยู่เนี่ย นะถ้าเป็นเรื่องการเงินก็คือนั่นแหละคุณรอเงินคุณก็จะได้เงินหรือถ้าคุณรออย่างอื่นก็คุณก็จะได้ในสิ่งที่ปรารถนาในสิ่งที่รอคอยเห็นไหมไพ่7เหรียญการพิจารณาหรือว่าผลผลิตที่คุณได้ลงทุนลงแรงเอาไว้คุณกำลังจะได้เก็บเกี่ยวได้ค่าตอบแทนได้สิ่งที่แบบ ผลตอบแทนมันมานะไพ่7เหรียญโอ้ไพ่ดีนะ พรวิเศษที่คุณจะได้รับในเร็วๆนี้3ไม้เท้า โอ้โหเจิดจรัสประภัสสรสวยงามเลยนะสามไม้ตรงนี้นะก็คือว่าแสงสว่างอนาคตการได้ขยับขยายการมีโอกาสมีช่องทางสิ่งดีความสำเร็จ นี่เห็นไหมพลังงานดีมากพลังงานดีมากใครรอการงานนะใครรองานก็จะได้งานหรือบางคนเนี่ย คือได้ลงทุนเอาไว้หรือว่าลงแรงเอาไว้หรือทำอะไรไว้เนี่ยคุณกำลังจะได้ผลตอบแทนค่าตอบแทนนั้นนะคะ นะเก้าไม้เก้าไม้มันเป็นสิ่งที่คุณพยายาม ทำมาสักระยะหนึ่งแล้วมันเป็นสิ่งที่คุณเหน็ดเหนื่อยกับมันมาสักระยะหนึ่งแล้วหรือว่าสิ่งที่คุณตั้งใจทำพยายามทำภาคเพียรทำอยู่เนี่ยมันกำลังจะประสบความสำเร็จมันกำลังจะเป็นไปในสิ่งที่คุณ คาดการเอาไว้นะคะโอ้ไพ่สี่เหรียญ ไพ่สี่เหรียญกับเก้าไม้ นะเป็นไพ่พลังงานของคนที่ save ตัวเอง นะคุณเริ่มรักตัวเองมากขึ้นคุณเริ่ม save ตัวเองมากขึ้นคุณเริ่มดูแลตัวเองมากขึ้นนะคุณเริ่มหวงแหนพลังงานภายในของตัวเองมากขึ้นนะคุณเริ่มไม่อนุญาตให้พลังงานลบๆหรือสิ่งร้ายๆอะไรมารบกวนพลังงานภายในของคุณนะคุณเริ่มดูแลตัวเองดูดีมากขึ้นนะคะโอ้เป็นพลังงานสี่เหรียญคุณเริ่มแบบเขาเรียกว่า มี safe zone มีแบบอะไรแบบป้องกันตัวเองมากขึ้นนะดูแลตัวเองมากขึ้นแล้วคุณแบบเริ่มไม่อนุญาตให้พลังงานที่ร้ายๆเข้ามารบกวนในจิตของคุณแล้วนะพลังงานลบๆอะไรอย่างเงี้ยคุณเริ่มไม่อนุญาตแล้วคุณเริ่มแบบ save ตัวเองแล้วนะสี่เหรียญอ่ะมาดูกันต่อสิเนาะว่าพรวิเศษใดที่คุณกำลังจะได้ต่อจากนี้เลย Queen of Pentacles พระราชินีถือเหรียญ ความโชคดีทางด้านการเงิน ความมั่งคั่งความร่ำรวย โชคลาภเงินทองนะ โอ้โห ได้รับการอุปถัมภ์ได้รับการดูแล เห็นไหมเป็นไพ่พระราชินีถือเหรียญเป็นไพ่แห่งความมั่งคั่งความร่ำรวย เป็นไพ่แห่งความโชคดี เป็นไพ่แห่งความอุดมสมบูรณ์เห็นไหมอุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยเงินทอง เต็มไปด้วยชีวิตที่มีความครบครันน่ะอยู่ในตัวคุณเลย พระราชินีเหรียญเห็นไหมพระราชินีเหรียญเนี่ยสำรับเนี่ยเขามีครบเลยนะผลหมากรากไม้ความอุดมสมบูรณ์ดอกไม้มีเงินมีอะไรอย่างเงี้ยคือครบอะอุดมสมบูรณ์ลายล้อมไปด้วยสิ่งที่ดีโอ้ยเป็นพลังงานพลังของพระแม่ พลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย เป็นพลังงานพลังของผู้หญิงด้วยนะคะ โอ้โห พระราชินีเหรียญนะเออเนาะพรวิเศษใครไปขอเงินกับพระแม่ลักษมี ไปขอพรกับเทวี ไปขอพรกับพระแม่กับพระแม่อะไรก็ได้มานะ เห็นไหมโอ้โห เจ้าแม่ให้โชค พระแม่ให้โชค หรือว่านารีอุปถัมภ์หรือว่าถ้าตัวคุณเป็นผู้หญิงก็คือเหมือนดวงคุณจะโชคดีนะ ดวงคุณจะมั่งคั่ง ดวงคุณจะเป็นแบบ ผู้หญิงที่มีค่า เออนะ พลังงานใบต่อไปเป็นไพ่ Chariot นะ เป็นพลังงานของการขับเคลื่อน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพลังงานของการขับเคลื่อนสู่เป้าหมายสู่ความสำเร็จ เป็นพลังงานของ บางคนนะ เดินทางแล้วโชคดีอะไรอย่างนี้ หรือบางคนก็เขาเรียกว่าเกี่ยวกับยานพาหนะแม่ย่านางให้โชคก็ได้ หรือเกี่ยวกับการเดินทางก็ได้นะช่วงนี้มีเกณฑ์เดินทางหรือว่า ได้ข่าวดี จากทางไกลก็ได้ด้วยไพ่ The Chariot นะ เป้าหมายการบรรลุเป้าหมายการเดินเข้าสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จนะความแข็งแกร่งความแข็งกล้า เห็นไหมดวงชะตาจะดีดวงจะพุ่งเออนะดวงจะพุ่งนะดวงจะลุ่งพุ่งแรงไพ่ The World พระแม่ไกอา ได้รับการ protect ได้รับการปกป้อง ได้รับการคุ้มครองนะจาก Universe จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากพระแม่ไกอาก็ได้พระแม่ธรณีก็ได้นะคะไพ่ The World เนาะไพ่ The World เป็นพลังงานของ ความอุดมสมบูรณ์ เป็นพลังงานของการเปลี่ยนถ่ายเปลี่ยนแปลง เป็นพลังงานของความคงทนนะมีผีเสื้อ ผีเสื้อคือการเปลี่ยนการลอกคราบ การเปลี่ยนนะจากดักแด้เป็นผีเสื้ออะไรอย่างเนี้ยการเปลี่ยนไปในแบบอุดมสมบูรณ์สวยงามขึ้นอะไรอย่างนี้ มีเต่าด้วยเต่าคือสัญลักษณ์ของอายุยืนมั่นคง อะไรประมาณนี้นะ The World การโอบอุ้ม เห็นไหมการได้รับการโอบอุ้ม ได้รับการปกป้อง ได้รับการ protect จาก Universe จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะความอุดมสมบูรณ์ พลังงานแห่งความสำเร็จ พลังงานแห่งความสมหวัง พลังงานแห่งความสมบูรณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะกับตัวคุณนะ โอ้โห ต่างประเทศโซเชียลออนไลน์นะ เด่น นะบางคนมีโอกาสได้เดินทางไกลนะ The Chariot The World บางคนมีโอกาสได้เดินทางไกลนะบางคนมีโอกาสได้ดีลงานต่างประเทศหรือว่าบางคนแบบเกี่ยวกับสื่อโซเชียลออนไลน์สื่อมีเดียต่างๆอะไรประมาณนี้นะคะ นะเด่นนะไพ่พระราชินี Queen of Wands ราชินีไม้เท้าความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์นะมีโอกาสเลยการงานสิ่งที่คุณพยายามทำมาตลอดสิ่งที่คุณเหนื่อยคุณหนักมาตลอดอะไรอย่างเนี้ย ก็คือ มันเป็นผลพวงที่จะเกิดขึ้นนั่นคือผลลัพธ์แห่งความสำเร็จนั่นคือผลลัพธ์ที่ชื่นใจมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสประสบความสำเร็จนะหรือว่ามีโอกาสที่ มีรากฐานแห่งความมั่นคงในสิ่งที่คุณทำในการงานหรืออาชีพหรือว่าสิ่งที่คุณได้ลงมือลงแรงทำเอาไว้แล้วเนี่ยจะประสบความสำเร็จมีโอกาสสมหวังฐานอำนาจบารมีนะไพ่พระราชินีไม้เท้าเห็นไหมบริวาร เนาะมีสิงโตมีเสือนะ ถือแบบนั่งอยู่บนบัลลังก์มีดอกทานตะวันด้วยแล้วก็ถือคทามีแสงสว่างมี passion มีไฟมีความคิดมีไอเดียโอ้นะมีเสน่ห์ นะมีแบบคืออำนาจวาสนาบารมีอะไรอย่างเนี้ยนะนี่คือพลังงานพรวิเศษที่คุณจะได้รับนะโอ้ไพ่8เหรียญขึ้นมาเลยมันเกิดจากความตั้งใจของคุณมันเกิดจากความเพียรของคุณมันเกิดจากความมานะของคุณเห็นไหมคุณก็จะได้รับในสิ่งนั้นไพ่8เหรียญคือไพ่แห่งความโชคดีทางด้านการเงินที่มาจากความสำเร็จ นะที่ผลลัพธ์ที่ได้นะที่คุณได้เพียรหรือตั้งใจนะกระทำสิ่งนั้นนะเกิดขึ้นนะดูกันต่อไปเลยนะคะว่า พรวิเศษที่คุณจะได้รับต่อจากนี้คืออะไรอีกโอ้ Judgment ดวงเปิดชะตาเปิดฟ้าเปิดถึงเวลาของคุณแสงสีสายเส้นแบบเขาเรียกยังไงอ่ะสายรุ้งอ่ะเหมือนแบบ ได้เดินบนสายรุ้งที่สวยงามไปสู่ความสุขความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดโชคดวงชะตานะ Judgment ไพ่แห่งการกระทำ Judgment นะกฎแห่งกรรมดีและกรรมไม่ดีที่กำลังจะส่งผลเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเป็นพลังงานที่ดีนะ Judgment ราชินีเหรียญ10ถ้วยพลังงานแห่งความสำเร็จพลังงานแห่งความมั่งคั่งพลังงานแห่งความอุดมสมบูรณ์พลังงานของคนที่จะหยิบจับทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองพลังงานของคนดวงเปิด นะพลังงานของคนที่ดวงเปิดที่ดวงแบบ จะมีความพรั่งพร้อมมั่งคั่งและอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นพรวิเศษเนี่ยคุณกำลังจะได้รับพรวิเศษแน่นอนพรวิเศษที่คุณจะได้รับต่อจากนี้คืออะไรอีก The Tower The Tower แล้วก็ตามมาด้วยDevil The Tower กับ Devil นะ มันจะมีอะไรเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันกระทันหัน หรือจะได้อะไรมาแบบฟลุกๆหรือว่ามันจะมีเหตุการณ์ที่ เหมือนว่า สวรรค์ หรือว่าจักรวาล universe หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยหรือดวงชะตาของคุณเนี่ยเขาจะพังทลายกับอะไรที่มันไม่ดี นะอะไรที่มันไม่ตอบโจทย์ หรือว่าอะไรที่มันไม่ใช่ หรืออะไรที่มันมารบกวนดวงชะตาของคุณ รบกวนชีวิตคุณเนี่ยจะถูกพังทลายลงไปเพื่อให้ได้กำเนิดสรรสร้างสิ่งใหม่ขึ้นมาใหม่นะคะ พลังงานของไพ่ Devil เนาะเป็นพลังงานของการดึงดูด เป็นพลังงานของความผูกพัน เป็นพลังงานของ สิ่งที่คุณติดอยู่นะ สิ่งที่คุณติดอยู่ สิ่งที่คุณแบบ เขาเรียกว่าอาจจะอยู่ในหลุมนั้น <laughs> อาจจะอยู่ในบ่วงนั้น เนาะพลังงาน Devil นะ ดูกันต่อมาดูกันต่อสีเนี่ยเขาจะพังทลายสิ่งนั้นให้คุณนะเขาจะพังทลายสิ่งนั้นให้คุณ พรวิเศษที่คุณจะได้รับอีกคืออะไร พรวิเศษที่คุณจะได้รับ มีการเปลี่ยนแปลงเห็นไหม Temperance ขึ้นมามีการเปลี่ยนแปลงชีวิตต่อจากนี้นะชีวิตก่อนหน้านี้มืดมัว ชีวิตก่อนหน้านี้เทาๆ dark dark ดำดำขมุกขมัว ติดอยู่ในบ่วงแบบบ่วงอะไรสักอย่างอ่ะบ่วงปีศาจซาตานบ่วงอะไรสักอย่างอ่ะเนาะคุณจะได้มีการเปลี่ยนแปลงไม่ได้มีการหลุดพ้นนะจากบ่วงนั้นนะจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณกำลังจะพังทลายบ่วงนั้นให้คุณกำลังจะพังทลายปีศาจซาตานหรืออะไรที่มันมาถ่วงมาหน่วงชีวิตคุณอยู่นะ ชีวิตต่อจากนี้จะเปิดขึ้นดวงจะเปิดจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะเป็นดวงของคนที่กำลังจะหลุดพ้นจากวิบากเคราะห์กรรม เป็นดวงของคนที่กำลังจะหลุดพ้นจากเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาด้วยนะคะ ดวงกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลง ดวงจะเปิดชีวิตจะสดชื่นสดใส เห็นนะมีสีรุ้งสีรุ้งมีการเปลี่ยนแปลง บางคนเนี่ย บางคนมีโอกาสเดินทาง บางคนมีโอกาสโยกย้ายนะคะหรือบางคนเนี่ยดวงเปลี่ยนและทิศทางเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น พรวิเศษที่คุณจะได้รับต่อจากนี้เป็นไพ่ราชาถ้วยเอ้ยอัศวินถ้วย แล้วก็ปิดท้ายมาด้วยสี่ถ้วย โอ้โหสี่ถ้วยสำรับนี้จักระคุณจะเปิด เห็นไหมการฝึกจักระการทำสมาธิ การนิ่งเงียบ หรือการ เขาเรียกว่าดึงดูดในแรงปรารถนา ในสิ่งที่คุณอธิษฐานในสิ่งที่คุณร้องขอกำลังจะสมหวังกำลังจะเป็นจริงนะแล้วดวงเหมือนกับว่าแสงสว่างกำลังจะเกิดขึ้นนะชีวิตกำลังจะแบบโอเคมากเลยนะเป็นจิตวิญญาณเลยเนี่ยเป็นไพ่ของจิตวิญญาณเป็นไพ่ของคนที่แบบจักระเปิดมีความสงบนิ่งเป็นไพ่ของคนที่ใช้กฎแรงดึงดูดด้วยนะพลังงานก็คือเป็นพลังงานของคนที่ดึงดูดสิ่งที่คุณรอคอยสิ่งที่คุณปรารถนาแล้วช่วงเนี้ยคุณมีโอกาสสมหวังในสิ่งนั้นนะพลังงานของอัศวินถ้วยคือข่าวดีเห็นไหมอัศวินถ้วยคือข่าวดีข่าวดีกำลังจะมาคุณกำลังจะได้รับข่าวดีคุณกำลังจะได้รับสิ่งที่คุณปรารถนาคุณกำลังจะได้รับสิ่งที่คุณหวังสิ่งที่คุณต้องการหรือคุณกำลังดึงดูดสิ่งนั้นมานั่นคือข่าวดีของคุณนะนี่คือพรวิเศษที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะในเร็วๆนี้ค่ะอ่ะขอให้โชคดีทุกคนขอให้เป็นไปดั่งคำทำนายนะคะโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ